ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนคือครีมมาถ่ายคลิปเปิดเป็นเวลาสามชั่วโมงติดๆนะแต่ครีมลืมถ่ายตอนสวัสดีทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับกินตามสูตรลดน้ำหนักของเบนซ์ พรชิตาหนึ่งอาทิตย์นะคะหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวัน หวังว่าทุกคนจะชอบไปแล้วบายง่วง
ขวาซ้ายลงขวาเหยียบแล้วหมุน ขวาเหยียบแล้วหมุน ขึ้นและลงอย่างเร็ว ขึ้นและลงอย่างเร็ว ขวา ขึ้นเลยดู ลง รีบลง ไม่ต้องดู
หนึ่งสองสาม โอ้
โอเค มื้อแรกของวันแรกเนี่ยก็คือมีแค่เกาเหลาลูกชิ้นหนึ่งชามนี่แหละ แต่ว่าครีมเนี่ยเพิ่มข้าวแล้วก็เพิ่มผักไปด้วยจะได้อิ่มๆนะ เนี่ยดูหน้าสิก็คือเริ่ม diet แบบชิลๆเลยนะ ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็คือมีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็มีแอปเปิลสองลูก แล้วก็มีอะโวคาโดครึ่งลูกนะคะ พอกินเสร็จแล้วเนี่ยก็อาบน้ำนอน
หิวอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามกว่าแล้วแล้วคิม หิวอ่ะ สิ่งที่คิมทำได้อย่างเดียวก็คือดูไอคลิป เอ เอ เอส เอ็ม อาร์ ตอนนี้ในหัวคือมีแต่แบบ ตอกโบกีบอนชอน ชีส แล้วก็เป็นพวกไก่ทอดที่เขาแบบว่าเอาไปคลุกกับไอชีโตสีแดงๆ แล้วก็ไปทอดอะแล้วก็ dip ชีสกินเข้าไปอะแล้วก็เป็นเค้กก้อนใหญ่ๆ แล้วที่ตักเข้าไปมันเป็นมูสนิ่มๆข้างใน แล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่ แล้วก็มีไดฟุกุ
โอ้โห แบบ ที่สุดในดวงใจอ่ะ อืมตายตายกูตายกูตาย อืมอืมแล้วมันเป็นยังไงล่ะทีนี้
อยากกินมาร์ชเมลโล่อ่ะอ๋อพูดเหมือนเป็ดปักกิ่งเลยอ่ะพี่ต้องบอกให้ตัวเองหลับแล้วก็จะได้ตื่นมา แล้วก็จะได้กินไปแหละทุกคน โชคดี
วันที่สองนี่คิมก็สั่งส้มตำแบบไม่ใส่ผงชูรสมานะคะทุกคนแต่คิมไม่รู้นะว่าป้าแกใส่มาหรือเปล่านะผงชูรสอะเพราะว่ามันนัวนัวเสร็จแล้วก็มีปีกไก่สองนะคะแล้วก็มีอกไก่ที่คิมเอาไปต้มเองเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีพวกผักนะก็คือมีผักสลัดแล้วก็มีเห็ดออรินจิแล้วก็มีแตงกวานะพอประมาณบ่ายสองบ่ายสามคิมเริ่มหิวแหละคิมก็เลยเอาโยเกิร์ตที่คิมไปแช่ช่อง freeze เนี่ยมากินนะมันให้ feel เหมือนกิน frozen yogurt อะเหมือนกินของหวานพอตอนเย็นวันนั้นเนี่ยคิมก็ไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะทุกคนแล้วพอกลับบ้านมาเนี่ยมันยังเหลือเมนูที่ยังไม่ได้กินนั่นก็คือแอปเปิลสองลูกซึ่งแอปเปิลที่คิมซื้อมารสชาติห่วยแตกมากลูกนึงคือโคตรจืดอีกลูกนึงก็คือมีหนอนเต็มเลยนะคิมก็เลยไปค้นในตู้เย็นนะก็คือเหลือแตงกวาประมาณครึ่งลูกคิมก็ต้องกินแตงกวาแทนแอปเปิลนะ อ่ะนี่คือเสียงอีปุ้นมันลองขอกินแตงกวา
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่สามนะคะ ตอนนี้คิมอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ แล้วคิมก็จะมากินข้าวเช้าก่อนนะวันนี้ ก็คือสลัดที่เอาทำจากที่บ้านนะคะ สลัด ในนี้ก็มีมันฝรั่ง มีเห็ด มีแตงกวา แล้วก็มีอกไก่ แล้วคิมก็ไปซื้อสลัดเพิ่มมาที่กูเม่ เอามากินก่อนเพราะคิมนัดเพื่อนที่เซ็นทรัลลาดพร้าว และคิมอ่ะอยากอิ่มไปเลยไง คิมกลัวแบบไปตะบะแตกในห้างอ่ะ วันนี้ตามตารางนี่คือกินสลัดทั้งวันเลยอะแต่คิมชอบกินสลัดมากเลย ถ้าเกิดให้คิมกินทุกวันคิมกินได้แต่คิมก็ต้องพยายามหักห้ามใจเอาไว้ไม่ให้ตะบะแตกนะทุกคน ถ้าเรากินเปลี่ยนจากสลัดเป็นน้ำชานมได้ไหมได้อะ แล้วทุกคนเพื่อนต้องชวนกินขนมแน่เลยว่ะ ไม่ได้ เราต้องปฏิเสธไป ไม่ได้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 
วันไดเอทวันที่สี่เนี่ยมันตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งไอ้เค้กน้องของคิมเนี่ยมันกลับมาจากหอแล้วเราสัญญากันแล้วเว้ยว่าเราจะไปกินซุกี้ตีน้อยกันคิมก็เลยทำการร้องเพลงโดเรมีโดเรมีซอนลาขออนุญาตพี่เบนซ์พรชิตาหยุดไดเอทวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวคิมจะไปชดเชยให้อีกวันหนึ่งแต่ถึงแม้ว่าคิมจะไปกินซุกี้ตีน้อยเนี่ยแต่คิมก็เลือกกินนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยมีแต่ผักเนี่ย แต่ไอ้มาม่านี่ไม่ใช่ของคิมนะของไอ้เค้กนะทุกคนอันนี้เป็นสีหน้าของคนสำนึกผิดนะคะก็คือสัญญากับตัวเองแล้วว่าวันนี้จะไม่กินอะไรแล้วแต่ว่าตอนตกดึกวันนั้นน่ะเพื่อนมันชวนไปอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟแล้วมันมาหิวตอนตีสองครึ่งนะคิมก็ต้องพามันไปกินข้าวนะแล้วคิมก็ต้องข่มใจไว้นะทุกคน
การ์ดมึงมาทำร้ายกูทำไม <laughs> ตอนนี้กี่โมงการ์ดบอกข้าไป ไม่ใช่นี่มันตีสองครึ่ง
ไม่รู้เป็นไรอ่ะ
เครียด ไปหาตอนตีสองครึ่ง หอมจ้า รีบแดกให้หมดเลย
มันบริการดีจังอ่ะ
ไม่ กูไม่อยากเห็น
มันเลิศใช่ปะ
อืมแบบ
อือหือต้องได้ยินเสียงท้องร้อง
น้ำจิ้ม
ชอบมากเลยอ่ะ เพลงฟัง
กูนั่งสมาธิละ
ได้ไม่อิ่มแล้วก็นอน
Winner.
สวัสดีทุกคน เอ้ยทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันที่คิมจะกลับมา back on track นะคะ จริงๆแล้ววันนี้มื้อเช้าคิมเนี่ยคิมจะต้องกินน้ำผลไม้หรือนมหนึ่งกล่อง แล้วต้องกินผลไม้ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่คิมแบบยุ่งมากๆมากๆถ้าเกิดใครไม่รู้ในคิมอะรับสอนพิเศษอยู่ตอนนี้ ซึ่งวันนี้คิมสอนทั้งหมดสี่คน ก็คือตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่ง เสร็จแล้วคิมก็ต้องวิ่งไปสอนอีกคนนึงตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสาม เสร็จแล้วคิมก็ต้องวิ่งไปสอนอีกคนนึงตอนสี่โมงถึงหกโมงเย็น เท่ากับว่าวันนี้คิมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ คือคิมอะ ซื้อน้ำเต้าหู้มาตั้งแต่เช้าคือตอนเนี้ยยังกินไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คิมจะมาจัดหนักจัดเต็มตอนมื้อเย็นนะคะทุกคนก็คือคิมซื้อปลาเผามา แต่คิมไม่ได้กินคนเดียวหมดนะคิมซื้อมาแบ่งกับน้องนะ แล้วก็ ไอ้เหี้ย พังแล้วอ่ะง่ายๆเลยเดี๋ยวไปแล้วหิวก็คือซื้อส้มตำมาจริงๆมันไม่ได้อยู่ตารางหรอกแต่ว่าหิวก็คือถือว่า เออก็จะกินนะทำไมเออไปแล้ว
วันที่หกเนี่ยคิมก็กินเกาเหลาหมูกับข้าวสวยแค่ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยคิมก็กินโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย แล้วก็กินถั่วและญี่ปุ่น
เชื่อป่ะไอตัวโยเกิร์ตที่มันไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์รสชาติห่วยแตกมากอะ เหมือนกินมันก้อนๆแบบเออในปากอะนี่อร่อยเลยอะ ถั่วแระญี่ปุ่นอร่อย
วันที่เจ็ดประมาณเที่ยงๆเนี่ยคิมก็กินปลาดอลลี่นึ่งนะประมาณสองตัวครึ่งกับเห็ดออรินจิต้มนะคะ แล้วก็ผักสลัดแล้วก็มีน้ำจิ้มนิดหน่อย ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็คือเหมือนเมื่อวานเลยก็คือมีโยเกิร์ตกับถั่วแระญี่ปุ่น
สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะคิมดีใจมากเลยนะอ่ะวันนี้คิมก็มาจัดหนักจัดเต็มนะคะ
อ่าอันนี้ก็คือมีผักนะมีเห็ดมีแตงกวาแล้วก็มีผักสลัด ส่วนอันเนี้ยจริงๆแล้วเมื่อเช้าคิมโทรสั่งลุงเขาว่าเอาตำปูปลาร้าไม่ใส่ผงชูรสหนึ่งแต่แกคงเข้าใจผิดเพราะว่าปกติเวลาคิมสั่งแกเนี่ยคิมจะบอกว่าเอาตำซั่วกับปีกสองแกก็เลยทำตำซั่วมาให้นะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไร แล้วก็มีปีกไก่หนึ่งแล้วก็มีอกไก่นะที่คิมซื้อมาจากแมคโครคิมก็เอามาเข้าไมโครเวฟ โอเค อันนี้คืออาหารเช้านะจ๊ะ อ่ะ ส่วนของหวานก็คือมีมะม่วงนะ แล้วก็มีถั่วแระญี่ปุ่น แล้วก็ตอนเย็นวันนั้นนี่คิมก็ไปอ่านหนังสือกับเพื่อนที่ร้านกาแฟอีกแล้ว ก็สั่งอเมริกาโน่เย็นมา แล้วก็ใส่หญ้าหวานแทนน้ำตาล
Good morning ตอนนี้นะคะเป็นเวลา เที่ยงสี่สิบ เออไม่โฟกัสหรอกเที่ยงสี่สิบแล้วคิมเพิ่งตื่นนะคะ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือการชั่งน้ำหนักนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ เออ มีใครเป็นป้าเวลาจะชั่งน้ำหนักคือต้องแก้ผ้าให้หมดเลยอะคิมเป็นหนึ่งสองสามเฮ้ย ยังไม่ได้ฉี่เลยฉี่ก่อนเอานะ หนึ่งสองสาม
Oh my god.
ฮัลโหล สวัสดีจ้ะทุกคน นี่คือครีมที่กำลังตัดต่อวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็คือครีมลดไปทั้งหมด สามจุดหก กิโลนะ หลายๆคนอาจจะงงว่าแบบทำไมครีมถึงลดได้เยอะนะ ทั้ง พูดอะไรวะ ทั้งๆที่แบบไปกินซุกี้ตีน้อย แล้วก็แบบกินที่ไม่ได้ตรงตามแผนของสูตรของเขามากนักนะ ก็คือครีมอาจจะไม่ได้เอาคลิป ที่ครีมไปออกกำลังกายลงก็คือง่ายๆอ่ะ ทั้งอาทิตย์นั้นอ่ะ เกือบประมาณทุกวัน ห้าถึงหก วันนะครีมไปออกกำลังกาย วันหนึ่งอะอย่างน้อยก็คือแบบพูดอะไรวะ วันหนึ่งก็คือแบบอย่างน้อยอะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เออ แล้วก็คือครีมเป็นคนตื่นสาย เพราะฉะนั้นจากที่มันสามมื้อเนี่ย มันก็จะลดเหลือแค่สองมื้อ คือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น มันก็เหมือนเป็นการกับว่าครีมเนี่ย มันกินอิฟไปโดยปริยาย กินอิฟไปโดยแบบไม่รู้ตัวประมาณนี้ เออ กินนั่นน่ะเนาะ อ้อ แล้วก็ที่สำคัญนะ ก็คือถ้าเกิดใครอยากจะทำตามเนี่ย คือครีมมันไม่ได้กินตรงตามสูตรเขาเป๊ะๆนะ เพราะว่าสูตรของเขาเนี่ยมันเคร่งมากนะ และครีมแบบเครียด ครีมก็เลยปรับสูตรนิดหน่อย ถ้าเกิดใครอยากทำตามครีมเนี่ย ครีมใส่ลิงก์ไว้ตรง description เรียกว่าอะไรวะ อีลิงก์ข้างล่างอะ อีลิงก์กล่องข้อความอะ ครีมเรียกภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ โอเค ครีมมาทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไปคลิกดูกันได้นะทุกคน ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ